งานภาวนาเป็นงานหนักไหม เราว่าหนักไหม งานภาวนาหนักไหม หนัก จริงๆงานหนักมาก งานเรื่องภพเรื่องชาติหนักมาก งานภายนอกที่เราทำกันทุกวันเยอะว่าหนัก นั่นแค่ส่วนน้อยแต่ที่มันหนักมันหนักอยู่ที่ไหน มันหนักอยู่ที่ใจ ถูกไหม มันแบกอยู่ที่ไหน มันแบกอยู่ที่ใจ มันทุกข์อยู่ที่ไหน มันทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ เราอย่าเอาในชีวิตขณะนี้ มาตัดสินทั้งชีวิต หรืออย่าเอาชีวิตในวันนี้ มาตัดสินไปเลยว่าชีวิตเราจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป อันนั้นมันคนโง่ เอาแค่หนึ่งวันหรือหนึ่งขณะหนึ่งวันมากไปเนาะ เรียกเป็นขณะ หนึ่งขณะ ของช่วงเวลาเหมือนไฟกระพริบรู้จักไฟกระพริบไหม กระพริบแล้วก็ดับไป แต่เอามาตัดสินทั้งชีวิต บางทีรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปน่าจะเป็นยังไงและอนาคตฉันจะเป็นยังไง เห็นไหมว่ามันเอาแค่ช่วงชีวิตที่ถูกปรุงขึ้นในหนึ่งขณะ มาตัดสินทั้งชีวิตมันใช่ของจริงไหม แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเหมือนของจริงเนาะ เราประสบจริงเราเกิดจริงนะตอนเนี้ย แต่หนักเท่าไหร่ถ้าเราไม่แบกทำแล้วจบไปทำแล้วจบไปด้วยความตื่นรู้ด้วยความร่าเริง กายเหนื่อยไปนอนพัก แต่ถ้าใจเหนื่อยที่พักแล้วหายไหม ไม่หายใจเหนื่อยทำไง ทิ้งทุกอย่างแล้วเริ่มวิ่งตามความ ที่มันเหนื่อยเพราะว่าวิ่งตามสังขาร ถูกไหม วิ่งไล่ล่าความคิดวิ่งตามสังขาร ให้เห็นเลยว่าบางครั้งอะกายเหนื่อยใจก็ไม่ได้เหนื่อย แต่ถ้าใจไปพัวพันกับกายเท่าไหร่หรือเขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกเนาะ ใจไปพัวพันกับกายนี่คือการส่งจิตออกนอก มันจะทำให้เหนื่อย จากเท่าเดียวเป็นกี่เท่า หลายเท่ามาก สังเกตไหมเช้าตื่นนอนมาเราสังเกตนะ เราดึงสัญญาเดิมอะ เมื่อวานโคตรเหนื่อยเลย เมื่อวานทำงานโคตรเยอะเลย วันนี้จะเป็นยังไงตื่นมาด้วยอาการของ เมื่อวาน เป็นอย่างนั้นจริงไหม เอาจิตวิญญาณดูที่ดับไปแล้วอะ ทำเป็นสันตติสันตติคือต่อเนื่องเนาะ ไม่ทำให้มันขาดเนาะเพราะขาดสติสมาธิปัญญาถูกไหมมันเลยเป็นสันตติ ตื่นเช้ามาด้วยอาการของเมื่อวาน บางคนตื่นเช้ามาด้วยอาการของเมื่อสิบปีที่แล้ว ดึงอารมณ์เก่าๆมากินกินของบูดของเน่าของเสีย แต่ไม่เคยได้ลิ้มลองของสดๆที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน มีแต่ของเก่าของที่มันหมัก ของที่ มันสดๆใหม่ๆในขณะปัจจุบันเลยคือผัสสะใหม่ ที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันที่มันปรุงในขณะปัจจุบัน แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันปรุงด้วยซ้ำนึกว่าเป็นเรื่องจริงนึกว่ามีอดีตจริงนึกว่ามีอนาคตจริงแล้วก็นึกว่า มีตัวเราอยู่ จริงๆ น่ากลัวไหม หนึ่งขณะจิต ที่ขาดสติสมาธิปัญญาแล้วเราถูกขังด้วยชีวิตด้วยอาการแบบนี้ไหม ด้วยความไม่รู้ไหมด้วยขาดสติสมาธิกำลังใช่ไหม เราถูกจองจำไหมแล้วถ้าเราไม่ฝึกฝืนไม่ฝึกพิจารณาไม่ฝึกเห็น ภาษาหรืออายตนะที่กระทบตามความเป็นจริงเราจะรู้เท่าทันจิตวิญญาณไหม ไม่มีทาง ถ้าไม่รู้เท่าทันจิตวิญญาณในขณะปัจจุบันหรือรู้ไม่ทันเท่าทันขันธ์ห้าหรือรูปนามในขณะปัจจุบัน มันจะไถ่ถอนความเห็นผิดได้ไหม นี่คือจุดไคลแม็กซ์คือในขณะ ปัจจุบัน สังเกตถ้าเรื่องมีเรื่องเมื่อวาน มีเรื่องพรุ่งนี้ มีเรื่องอนาคตแสดงว่าหลงไปไกลไหม หลงไปไกลไม่เท่าไหร่นะเราตั้งภพเราไว้ในใจเราแล้ว กายเนี่ยเราอยู่นี่เป็นนักบวชแต่ตอนนั้นน่ะใจเราถูกขังด้วยภพ เป็นเดรัจฉานเป็นวิสัยอสุรกายถูกไหม มันเกิดความเศร้าหมองใครสร้าง ไม่น่าเชื่อเนาะณตอนนี้กายยังไม่แตกทำลายรูปภายนอกเราเป็นแม่ชี แต่ข้างในเราเป็นอะไร อบายภูมิตัวอบายภูมิถูกไหม นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยอะมนุษย์ อินพรหมยมยักษ์แล้วก็อรูปภพหรือพรหม ถูกไหม ภพภูมิมันสลับไปไหนแต่ส่วนใหญ่จะไปไหน อบาย ใช่ไหม สังเกตเห็นไหมอัตภาพที่เราได้ไม่ใช่อัตภาพจริงไหมนี่ไม่ใช่อัตภาพจริงนะ นี่คือการรวมตัวกันชั่วคราวของขันธ์ห้า ดินน้ำลมไฟหรือที่เรียกว่า รูปนาม แต่ใช่อัตภาพจริงไหม อัตภาพนี้เปลี่ยนไปเรื่อย ตามความหลงที่เกิดการรวมตัวกันแล้วไม่ได้ถูก ถ่ายถอน แล้วอัตภาพจะจริงไหม ไม่จริง แต่เมื่อมีอวิชชาประกอบด้วยกิเลสตัณหาขาดสติสมาธิปัญญา จากอัตภาพที่ไม่จริงกลายเป็นอัตภาพที่ เสมือนจริงขึ้นมาด้วยความหลง ฟังเรื่องดีๆนะจะได้ถ่ายถอนให้ถูก ถ้าปฏิบัติไปแล้วเราเกิดความสงบไม่เอาความฟุ้งซ่าน มันไปยังไงอ่ะ มันไม่ได้ถ่ายถอนเลยถูกไหม ปฏิบัติตามใจตัวเองปฏิบัติตามกิเลสอ่ะปฏิบัติตามอวิชชาความรู้ที่เราได้เรียนมาเห็นไหมว่า ถ้าขยายไปอย่างเงี้ยมันเป็นขนาดชีวิตเราแทบหาสาระแก่นสารไม่ได้อยู่ แต่เราก็หมกมุ่นกับความเป็นชีวิต หมกมุ่นกับอารมณ์เดิมๆหมกมุ่นกับอาสวะเดิมๆ หมกมุ่นกับอวิชชา เราไม่เคยมีชีวิตที่ตื่นรู้จากกองธาตุและกองขันธ์ ถูกไหม ทำไมมันถึงเป็นโรคซึมเศร้าตรงนี้ โลกมันก็บอกแล้วมันซึมก่อนไม่เศร้า มันซึมเพราะอะไรมันไหลลงสู่อารมณ์แล้วหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์ แล้วก่อรัดซัดเหวี่ยงอารมณ์นั้นไว้และตอกย้ำตัวเองด้วยอารมณ์แบบนั้นถูกไหม แล้วมันถึงมีความเศร้าเกิดขึ้น เหมือนพวกเราอ่ะจิตใจไม่เบิกบาน เราสังเกตสิ วันนี้จิตใจไม่เบิกบานเพราะอะไรมีเหตุปัจจัยของมันค่ะ แต่เหตุปัจจัยนั้นเกิดจากคือความหลงความไม่รู้ความไม่ตื่นรู้แต่พอรู้แล้วความหลงนั้นก็เป็นแค่ แค่สังขารปรุงแต่งหรือแค่อีกหนึ่งอาการ หลงก็เป็นอาการ รู้ก็เป็นอาการ แต่ไม่ใช่ว่าอ๋อหลงไปแล้วจะทำให้ไม่หลงนั่นยังกลับยิ่งหลงไหม ยิ่งหลง หลงสร้างเรื่องขึ้นมาอีกไหม ดึงดึงสัญญาเก่ามาอีกแล้วนะ พัวพันสัญญาเก่าอีกแล้วนะเห็นไหมไวไหม ถ้าสติไม่ทันเห็นไหมมันจะมีตัวเราก่อตัวขึ้นตลอด แล้วพยายามทำอะไรให้เป็นอะไรอยู่ตลอดเพื่อให้ตัวเองไม่ทุกข์ เพื่อให้ตัวเองรอด แต่อย่าลืมนะ อวิชชาทุกข์ใต้น้ำเป็นตัวเป็นตัวเรา ในบทที่มันแสดงตัวเดียวคือ ตัวเรา ถูกไหม และที่มันจะช่วยตัวเราทุกสิ่งอย่างก็คือเอาวิชาพยายามที่จะเอาตัวเองรอดพ้น ถูกไหม จากการถูกรู้ตัวเราก็เลยดิ้นทุกอย่างที่จะหาทางออกจากทุกข์ ตัวเราที่จะดิ้นทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเราไม่ทุกข์แต่ที่ดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยความเห็นผิดหรือความเข้าใจผิดว่าสิ่งนั้นคือตัวเราแต่จริงๆมันคือ อวิชชา แล้วเราก็ตอบสนองมันตลอด ใช่ไหมโดยการไม่รู้พวกมัน โดยการไม่รู้จักมันเลย ว่านี่แหละคือกลลวงของอวิชชายิ่งเราพยายามเอาตัวเองรอด ยิ่งพยายามเป็นคนฉลาดยิ่งมีเหตุผลเยอะยิ่งมีตรรกะเยอะยิ่งมีความรู้เยอะ ยิ่งมีจินตนาการเยอะ เป็นไง อวิชชายิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่เนาะ ยิ่งออกจากมันยากไหม ยาก เพราะส่วนใหญ่เราจะมองไปข้างหน้าว่าอะไรคืออวิชชา อะไรคือความทุกข์ใครทำให้เราทุกข์ถูกไหม และทุกข์นี่คืออะไรแต่เราเคยเห็นตัวเองไหม ผู้มองหาวิชาผู้อยากกำจัดอวิชชาผู้อยากกำจัดทุกข์ ตัวนี้ต่างหากล่ะ ไม่ใช่ตัวที่อยู่ข้างนอกแต่ตัวนี้ต่างหากแต่เราเคยย้อนมาถึงมันไหม ไม่เคยทุกวันนี้ทุกคนไม่เคยย้อนมาถึงตัวนี้ถ้าย้อนมาถึงตัวนี้บ่อยๆมันพ้นทุกข์ไปแล้ว ถูกไหมแต่เราย้อนไม่ถึงเราย้อนมาไม่ถึงตัวนั้นเองไม่ถึงตัวผู้รู้สักทีมีแต่เอาตัวเรา ออกไปรู้ออกไปแทรกแซงธรรมชาติ ออกไปทำให้ดี ออกไปทำให้ถูก ออกไปศึกษาออกไปทำความเข้าใจออกไปดับทุกข์ แต่ไม่รู้เลยว่า ผู้ที่อยากดับทุกข์นั่นแหละ คือตัวทุกข์แต่ถามว่าเห็นไหม มันไม่ได้เห็น เพราะตอนนี้มันไม่รู้เอาเองกันเยอะ แล้วจะคิดว่าไม่ต้องปฏิบัติ บรรลุธรรมไปเลย แล้วก็มีคนบรรลุธรรมเยอะมาก มันบรรลุอะไรอ่ะมันไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงด้วยซ้ำแต่มันรู้จากความคิดและความจำเมื่อรู้จักความคิดและความจำปัญญาญาณจะเกิดขึ้นได้ไหม เพราะปัญญาญาณคือการ ปัญญาญาณคือการเห็นตัวเราในไหน เออ นี่แหละ จับจุดนี้ถูก ไม่ใช่การคิดและปรุงแต่งกันเราเอง พูดกันเราเองว่ามันไม่มีตัวเรามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เออมันก็ใช้ชีวิตแต่มันเห็นตัวเราไหมไม่เห็นตัวเราผู้พูดผู้พายยังมีผู้ทุกข์อยู่ไหมยังมีผู้ได้อยู่ไหมยังมีผู้เสวยอยู่ไหม เมื่อยังมีผู้ได้นั่นยังมีผู้เสวยยังมีที่ตั้งแห่งวิญญาณไหม ถูกไหม โลกหรืออวิชชาหรือกิเลสตัณหามันสรรเสริญความมี แต่ธรรมสรรเสริญคือความ ไม่ นั้นโลกหรืออวิชชากิเลสตัณหามันย่อมมุ่งแสวงหาแต่ความ การได้การมีและการเป็น แต่ธรรมจะมุ่งสู่ความ ไม่มีไม่เป็นหรือมุ่งสู่ความดับ แต่ดับในที่นี้เราดับมันไม่ได้นะ การดับหรือนิพพานเกิดขึ้นได้เพราะอะไรรู้ไหมเราเลยยื่นเจ้าตรัสว่าเมื่อเห็นโดยถูกต้อง ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายจิตจึงคลายกำหนัดไม่ใช่อยู่ๆเบื่อ เราเบื่อละ ในโลกนี้มันว่างเปล่าไปหมดเราเบื่อละ มันไม่ได้เห็นแต่มันเป็นเบื่อ แต่มันไม่เคยเบื่อตัวมันก็เบื่อแต่มันเอาตัวเองไปเบื่อโลกแต่จริงๆมันต้องเบื่อตัวมันผู้เบื่อโลกมันถึงจะพ้นไปจาก โลก เห็นไหม ย้อนกลับมาเราต้องทวนถามตัวเองนะที่แม่ครูกำลังทวนถามตัวเองอ่ะให้เราย้อนไปถึงสภาวะที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วสติสมาธิปัญญา มันไปเห็นตามความเป็นจริงพยายามที่จะพูดว่าทั้งหมดอ่ะมันมีแต่เหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น ไม่มีเราไปเห็น แต่เพราะเห็นเรานั่นแหละ ญาณมันเกิดขึ้น ถ้าเอาเราไปเห็นญาณไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเห็นเรา ปัญญาญาณ จะเกิดขึ้น เห็นไหมถึงทวนถามนั้นอย่าอายครูไม่มีผิดไม่มีถูกการสนทนาธรรมจะช่วยแก้ในขณะจิตไปเลยแต่พวกเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญ พยายามจะบอกพยายามจะ save ตัวเองพยายามจะเก็บตัวเองกลัวตัวเองไม่ดีกลัวไม่รู้หนูงงหนูไม่รู้จะตอบยังไงหนูอธิบายไม่ถูกมันข้ออ้างของกิเลสทั้งนั้นไหม แล้วเราก็เคยชินว่าหนูเป็นอย่างนั้นจริงๆมันพยายามจะซ่อนตัวเองไปในรูปแบบดีๆอะเนาะ จริงๆต้องรู้เท่าทันเกมหรือเพลงของอวิชชาที่มันบรรเลงอยู่ในใจเนี่ยกิเลสหรืออวิชชาหรือกิเลสตัณหา เมื่อรู้เท่าทันมันมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหม มันคือของวิเศษมากเลยอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหมมันเปลี่ยนเป็นวิชาหรือพูดได้มากกว่านั้นคือมันเปลี่ยนเป็นพุทธะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมถูกไหมนั่นกิเลสกับพุทธะคืออยู่ที่เดียวกัน เมื่อไหร่กิเลสเยอะโอกาสที่จะเจอพุทธะเยอะไหม เยอะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้ารู้ปุ๊บ ตื่นรู้ปุ๊บตื่นรู้ปุ๊บตื่นเห็นไหมอยู่ที่เดียวกันไหมแล้วเรามีพุทธะอยู่แล้วไหม นั่นพุทธะคือการรู้ไหม อืมพุทธะคือการรับรู้นั่นแหละ อยากให้เราย่อย่อแผนที่ให้มาถูก ไม่ได้ออกไปข้างนอก ถูกไหมทุกอย่างมันอยู่ในใจเราหมดเลยอ่ะมันไม่ตื่นถึงไม่เช้ามาแต่คนไม่ตื่นมีแต่อารมณ์เดินมีแต่ความเบื่อหน่าย มันเกิดเช้าขึ้นมาพวกเราอยู่กับเวทนา ไม่มีกำลังที่จะสู้หรือไม่มีกำลังที่จะหยุดพอมีกำลังที่จะสู้ก็อะไรเอาเราไปสู้ เข้าใจเอาเราไปสู้ไหม แต่ไม่เห็นตัวเราผู้ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ถูกไหม ทำไมถึงไม่รู้เท่าทันจิตขณะปัจจุบันเพราะความตั้งมั่นมันยังไม่มากพอ ทำไมความตั้งมั่นยังไม่มากพอเพราะสติหรือการรู้ในปัจจุบันมันยัง น้อยไป นะกลับมาสร้างเหตุ ส่งจิตออกนอกไปก็กลับมาให้มัน การส่งจิตออกนอกมีหลายนะ เรานั่งฟังที่กลุ่มเนี่ย บางทีขนาดไปนั่งบวชนะส่งใจกลับบ้าน ส่งใจไปหาลูกส่งใจไปหาพ่อส่งใจไปหาแม่ส่งใจไปหาใครก็ได้เขาเรียกว่า ส่งใจข้ามรั้ววัดเลย อันนี้ส่งจิตออกนอกนะ พอรู้ว่าส่งจิตออกนอกจริงๆพอรู้ว่ามันส่งจิตออกนอกมันจะกลับมาเองไม่ต้องดึงนะ มันจะกลับมาเองคือมันจะตื่นเอง เริ่มเนี่ย อ่ะพอมัน สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายนะฝ้าอยู่ที่ปัจโจใจไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกแล้วทีนี้สังเกตนะมันไม่ส่งข้ามรั้วส่งจิตออกนอกนี้ได้เยอะหรอก เรานั่งดูมันก็สนุกดีเหมือนกัน ตอนแรกมันส่งข้ามรั้ว อันที่สองมันจะส่งอยู่ในรั้วนี่แหละ ส่งหาแม่ชีคนนั้นบ้างส่งไปกุฏนู้นบ้างส่งไปการงานบ้างถูกไหม ส่งไปโรงครัวบ้างส่งไปแปลงผักบ้างส่งไปกิจการงานพวกนี้บ้าง ส่งไปหายุงเหลือบลิ้นแมง เข้าใจบ้างที่อยู่ในสวนธรรมนี่แหละ ไอ้นี่ส่งจิตออกนอกไหม มันไม่ส่งข้ามรั้วมันก็ส่งอยู่ในรั้วนี่แหละ ส่งหาคนในนี้แหละ เห็นไหมการส่งจิตออกนอก สองแล้วนะ แล้วมันจะส่งไปไหนดีถ้าไม่ส่งสองอย่างนี้มันจะส่งไปไหน กายกับจิตมันจะส่งไปไหนก่อนกายตรงไปกลาง วุ่นวายกับกายจิตไปวุ่นวายกับกายเนี่ยอย่างนั่ง นั่งนานก็ปวดหมอบอกแล้วว่านั่งนานเดี๋ยวจะเป็นอัมพาต เส้นเราก็ไม่ดีเส้นเราก็ยึดเราก็แก่แล้วเห็นไหมห่วงตัวเองไหม ต่อไปเราจะนั่งสมาธิไม่ได้เรานั่งสวดมนต์ถ้าเรายังนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเนี่ยขาเราก็จะไม่ดีแล้วตอนแก่เราอาจจะพิการอุ้ยเราก็จะไม่ไหว ร่างกายเราจะเป็นยังไงถูกไหม เออวันนี้กินน้อยวันนี้นอนน้อย รู้สึกนอนน้อยหมอบอกว่าให้นอนแปดชั่วโมงแต่เรานอนไม่ถึงแปดชั่วโมงเลยร่างกายเขาเสื่อมถูกหวงกายไหม ส่งไปหากายไหมจิตส่งไปวุ่นวายอยู่กับกาย กายมันจะเป็นยังไงอ่ะก็เลยช่างแม่งเลยมันเป็นของทิ้งอ่ะถ้าจะเอาพ้นทุกข์ต้องทิ้งกายให้ได้ถูกไหม ต้องถวายกายอ่ะ ยอมสละกาย ยอมสละชีวิตเพื่อเห็นธรรมอ่ะ แต่ไม่สละชีวิตจะเห็นธรรมไหม เห็นไหมมันส่งมาห่วงกาย วุ่นวายอยู่กับกายอ่ะนั่งไอ้นั้นก็ดีพอเดินจงกรม เดินเยอะไปปวดขาพอเดินไปจะมีงูไหม จะมียุงไหมวันนี้เราก็ภาวนาเยอะแล้วเนาะยุงกัดเข้าไปนอนภาวนาก็ได้ไหมยุ่งอยู่กับกายแต่เราไม่เคยรู้เลยว่านี่คือส่งจิตออกนอก ถามว่าทุกคนเป็นหมดไหม แต่ไม่เคยรู้ ว่านี่คือส่งจิตออกนอกถูกไหม แล้วก็หวงแต่มันน่ะไอ้ที่หวงแต่มันเนี่ยคือหวงกิเลสเอาไว้ หวงอวิชชาเอาไว้ถูกไหมเพราะอวิชชามันแปลงร่างเป็นสองอย่างคือแปลงเป็นเราแต่แยกออกมาคือรูปหรือนามหรือกายและจิต ต้องให้กระจ่างนะ มาหวงกาย หวงกายเอาแล้ว พอเริ่มจากกายปุ๊บ พอมุ่งสู่จิตมาหวงจิต อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรักษาอยากสงบอยากดับกิเลสอยากหมดตัณหา อยากนิพพานอยากสงบสุขขึ้นมา เห็นไหม ตรงจิตออกนอกไหม เห็นไหม ละเอียดไหม แต่ไม่ดูในไหน ในสังขารร่างกายจิตใจ แต่ทำไมของที่มันอยู่กับเราในระหว่างวันเราไม่เคยรู้เลยว่าพวกนี้คือการส่งจิตออกนอกเมื่อส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยไหม เป็นสมุทัยผลของมันคือ ทุกข์แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นสมุทัยระหว่างที่มันเป็นสมุทัยทุกข์ดับอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น นิโรธคือผลแล้วก่อนที่จะนิโรธอะไรเกิดขึ้น ถูกต้องในขณะจิตเดียวไหม สังเกตอาการจิตนะ เมื่อกี้เป็นสมุทัย พอรู้ว่ามันเป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ถูกดับไหม มรรคเกิดขึ้นเองไหม มีผู้เจริญมรรคไหม มรรคเกิดขึ้นเอง เมื่อมรรคเกิดขึ้นเองผลของมันคืออะไร ผลของมันคือนิโรธ เห็นไหม มรรคจิตโดยที่ไม่มีผู้กระทำเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้คือการกำหนดรู้ทุกข์ และรู้เหตุแห่ง ทุกข์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ไหมในขณะนั้นโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ไหม อริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์ไหมพร้อมหรือยังที่จะบรรลุธรรม ในขณะนั้นได้บรรลุไปหนึ่งขณะ คำว่าบรรลุ หมายถึงร่วงกิเลสในขณะนั้นไปหนึ่งขณะ แต่ถ้าเดินมรรคถูกในแบบนี้ กิเลสจะหมดไหม ความเห็นดีจะหมดไหม ชัดเจนไหม แผนที่ชัดเจนไหม ถ้าแผนที่อันนี้ชัดเจนแล้วเราควรทำอย่างไร เดินตาม ก่อนที่จะเดินตามเราเดินรู้ไหม เราควรทำยังไง ไปทบทวนแผนที่ ว่าแผนที่จริงๆมันคืออะไรก่อน ดูแผนที่ให้กระจ่างดูแผนที่ให้แน่นอนแล้วเราเดินผิดตามแผนที่หรือเดินถูกตามแผนที่รู้ว่าผิดจะกลายเป็นมรรคอีกแล้วไหม แต่ถ้าไปสำรวจตัวตายล่ะ อะไรทุกก็ไม่รู้เดินผิดเดินถูกก็ไม่รู้เป็นสมุทัยก็ไม่รู้ เป็นมรรคหรือเปล่าก็ไม่รู้จะปฏิบัติอย่างนี้แล้วหมดทุกข์ยังไงก็ไม่รู้ แต่กูแค่รู้ว่ามันสงบรู้ว่ามันดีพ้นไหม ไม่พ้น และคนส่วนใหญ่ปฏิบัติอย่างที่แม่ครูว่าไหม แล้วมันจะไปกันยังไง มันจะไปกันได้เหรอ อะไรก็ไม่รู้สักอย่างมันยังเป็นโมหะอยู่เลย แต่สติปัญญาเนี่ยญาณปัญญามันรู้แจ้งรู้รอบในทุกขณะจิตนะ แม้ขณะจิตไวมากเป็นภวังคจิตก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปตามรู้ในทุกขณะจิตอะรู้ได้แค่ไหนก็รู้ได้แค่นั้น และแผนที่เราจะไม่ผิดเมื่อแผนที่เราจะไม่ผิดเนี่ยต่อให้มีครูบาอาจารย์หรือไม่มีครูบาอาจารย์เรามีแผนที่ที่ถูกต้องแล้วเหลืออย่างเดียวคือเจริญให้มากกับทำให้มากแต่ตอนนี้ที่แม่ครูเคยพูดอยู่ตลอดเวลาแผนที่เราไม่ถูกณตอนนี้แผนที่แม่ครูพูดลงไปเมื่อทุกคนจะกระจ่างแต่สังเกตไหม แผนที่เรายังไม่ถูกไม่ถูก เพราะเราไม่ตอกย้ำเพราะเราไม่พิจารณา เพราะเราไม่ จดจ่อต่อเนื่องกับแผนที่อันนี้ ถูกไหม เราวุ่นวายกับโลกเดี๋ยวใจเราก็เป็นโลกเดี๋ยวใจเราก็ส่งออก ส่งออกไปไหนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้วไม่รู้ว่ามันส่งออก นึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆเนี่ยระหว่างวันมันต้องเห็นส่งออกไปแล้ว กลับมา หลงไปแล้วกลับมา ไหลไปแล้วกลับมาถูกไหมระหว่างวันของการเจริญสติอันนี้ไม่รู้เลย หรือถ้าลักษณะคือมีอะไรเกิดขึ้นต้องรู้อย่างเดียวมันตั้งรู้ไว้อย่างเดียวเลยแต่ไม่รู้ว่าส่งจิตออกนอก อันนี้รู้ตัวนี้ไม่ใช่สติปัญญานะแต่มีตัวเราที่ตั้งรู้ไว้นะ อันนี้ผิดมาไขเลยนะ รู้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้อะไรเลยนะน่ะ ไอ้ผู้ที่ตั้งรู้น่ะส่งจิตออกนอกไปจริง มันสังเกตตัวเอง ใช่ไหมล่ะ ระหว่างเราจะรู้หลงรู้หลงรู้หลงอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันรู้คาไว้ตลอดเวลาหน้ามันหลงตลอดเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมจริงๆรู้มันตื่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 น จากหลงยาวเป็นหลงสั้น จากหลงเป็นปีมาหลงเป็นเดือนมาหลงเป็นวันมาหลงเป็นชั่วโมงมาหลงเป็นนาที มาหลงเป็นวินาที ผู้ปฏิบัติมันจะย่นย่อย่อย่อแต่ถ้ายังเหมือนเดิมก็ไปทดสอบตัวนี้ ใครก็ช่วยเราไม่ได้แล้ว เพราะเราไม่เอาจริงเอาจังถูกไหม ใจเราไม่สนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งเนี้ยแต่ถ้าใจเรา สนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งเนี้ยมีทางอันเอกมีทางอันเดียวมีสิ่งเดียวมีกิจเดียวหน้าที่ที่เราควรทำในภพนี้ชาตินี้ในในการมีชีวิตเหลืออยู่มันจะไปไหนล่ะแต่ใจเราไม่เอา ใช่ไหมใจเราไปเอาลูก ใจเราไม่ตั้งมั่นแต่ทุกคนบอกว่าทุกคนอยากพ้นทุกข์แต่ใจมันเอาด้วยไหม ไม่เอา มันยังปรารถนาการเกิดอยู่ ใช่ไหม เพราะถ้าใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วไม่เอาโลกอ่ะมันจะไม่ปล่อยให้กิเลสย่ำยีถูกไหม มันจะไม่ปล่อยทิ้งให้ความเพลิดเพลินมันจะเห็นทุกข์เห็นโทษมันจะเห็นเลยนี่คือสังสารวัฏทั้งหมดจะเอากับมันอีกไหม ถ้าไม่เอาก็จะประกาศประกาศเหมือนจะประกาศเลิกค่ายกับมันอ่ะเอามึงเกิดกูคนใหม่ ต่อไปนี้จะไม่ยอมให้มันข่มเหงจิตใจเราแล้วมันข่มเหงมาหลายภพหลายชาติแล้วเมื่อไหร่จะตื่นก็ไม่รู้อ่ะขนาดครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเขย่าแล้วเขย่าอีกมันก็ยังไม่ตื่นอ่ะ แล้วมันจะตื่นตอนไหนถ้ามันไม่ตื่นตอนนี้ ใช่ไหม ในสิ่งพวกนี้ พึงสังเกตหรือพึงสังเกตใจว่า มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติทั้งหมด มันไม่เคยมีตัวเราอยู่จริงๆ แต่เพราะความไม่รู้ว่านี่คือขบวนการธรรมชาติจึงเกิดยึดถือธรรมชาตินี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา เรื่องยุ่งเพราะตัวเราของเรา มันยุ่งแบบนี้และเมื่อมีตัวเราของเราย่อมมีต่อมและมีจุดที่จะขยายต่อไปเรื่อยๆโดยความเป็นเรา มีบ้านเรารถเราหัวเราสามีเราการงานของเราถูกไหม พอมีเรา มีเขาขึ้นมาแล้ว มีคนชื่อนั้นมีคนชื่อนี้ขยายต่อไปแล้วนะเมื่อที่มีเขาขึ้นมาก็มีของเขาอีกเนาะมีของเริ่มยุ่งยาก เริ่มยาวไหม จุดจบอยู่ตรงไหน มีวันจบไหม ทุกแบบนั้นมีวันจบไหม แล้วทุกที่เรากำลังเผชิญอยู่มีวันจบไหม เลือกเอา จะทุกแบบไหน จะทุกแบบมีวันจบ หรือทุกแบบไม่มีวันจบ วันนี้ให้พวกเราใช้สติปัญญา เลือกทางเดินของชีวิตเอา ถ้าจะทุกแบบนี้ก็ขอเพียงครั้งเดียวทุ่มกายมอบกายถวายชีวิตไม่ว่าจะเป็นจะตายถ้าขันทีเหมือนเรื่องราวได้ตั้งอธิษฐาน ก่อนท่านจะตรัสรู้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน ก่อนที่จะตรัสรู้ด้วยความเพียรอันแรงกล้า ถ้าไม่มีความเพียรอันแรงกล้ากล้าทิ้งชีวิต บอกได้เลยว่าชาตินี้ไม่มีวันเห็นค่ะ วันนี้ก็ฝากพวกเราได้ทบทวน เนาะถวายชีวิตซะ ถวายแล้วทานที่ให้แล้วไม่คิดเอาคืนทานที่ให้แล้วไม่มีผู้รออานิสงส์หรือผู้รับค่ะ